เมื่อวังปลาธรรมชาติเก่าแก่เกือบ100 ไร่ กลับมาเปิดในรูปแบบของที่พักตกปลา ไม่เสียค่าคันไม่ต้องชั่งออกเข้าพักตกปลาฟรีขลุงริเวอร์วิวโฮมสเตย์จันทบุรี ตามมาดูกันว่าทริปนี้เราจะหมานแค่ไหน รอบนี้เหมียวแวะซื้อกุ้งเป็นที่ร้านกอบกุ้งซิ่ง จะเข้าวังปลาจะใช้ไซส์ใหญ่นิดนึงประมาณ 5-6 บาท ที่ขลุงริเวอร์วิวเนี่ยเขาปิดบริการไปตั้งแต่ปี 6 เราดูจากดาวเทียมใน Google Map เห็นว่าหมายสวยมาก เลยลองโทรคุยกับคุณลุงอยู่สักพักจนเขายอมกลับมาเปิดแล้ว เขามีทั้งวังปลาธรรมชาติและหมายคลองแบบนี้ วันที่เหมียวเข้าไป test หมายบ้านพักคุณลุงยังทำไม่เสร็จนะเหมียวเลยถ่ายมาให้ดูคร่าวๆก่อน แต่หลังจากคลิปนี้ on air แปลว่าคุณลุงพร้อมให้เพื่อนเข้าไปใช้บริการแล้วจ้ะบ้านพักหลังใหญ่อยู่บนวังปลาเลย ห้องแอร์มี 2 ห้องน้ำเข้าพัก 2 คนเริ่มต้น 1,500 บาท คนต่อไปหัวละ 500 บาทระเบียงหลังห้องกว้างมากนั่งตกปลาตรงนี้ได้เลย วันนี้เหมียวใช้เหยื่อกุ้งเป็นล้วน หย่อนหน้าประตูน้ำไม่ถึง 10 นาทีไม้แรกเอาเลย ปลาเก๋ากินตลอดรัวๆไม้ต่อไม้มีตั้งแต่ไซส์ขีดไปจนถึงไซส์โล ไม่ได้คิดว่าปลาจะกินดีขนาดนี้ สรุปเราเอากุ้งมาไม่พอด้วย วันแรกฝั่งวังเราก็ได้ปลาเก๋ากลับไปเป็นพวงแล้วเหมียวจะคัดแต่ไซส์จานกลับไปกินนะจ๊ะ ตัวเล็กๆก็จะปล่อยคืนไปก่อนถ้ารวมกับที่ปล่อยด้วยก็ 10 กว่าตัว ส่วนอันนี้เป็นผลงานปลาฝั่งคลองที่นานามานั่งตกกันเหมียวไปขอเขาถ่ายน้ำเช้านี้เราไปลองประตูน้ำที่ 2 บอกเลยประตูนี้เดือดไม่แพ้กัน ได้ปลาอังเกยตัวเบ้อเริ่มเลย แล้วก็ได้ปลาดุกเยอะมากๆแบบคละไซส์เลยเล็กไปจนใหญ่ มีจังหวะเนี้ยปลากินพร้อมกันเลยชุลมุนสุดๆ แล้วก็ได้ปลาดุกไซส์แบบใหญ่มากๆมาด้วย ปลาเก๋าและน้องอุบตัวโคตรใหญ่ ปลาหางควายก็มานะ คลิปนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นฝากเข้าไปรับชมคลิปเต็มกันด้วย ที่ช่อง YouTube ตามเหมียวมา